ใครก็ตามที่ทรยศหักหลัง มีโทษสถานเดียวเท่านั้น
ไอ้พวกขยะสังคมพวกเนี้ยมันน่าจะลากคอเข้าตารางให้หมด
พ่อแม่เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอมาทำงานแบบนี้
ไม่รู้ ไม่ได้บอก ถ้ามึงข้องใจนะ เจอกูได้ทุกเวลา กูชื่อทินเว้ย
ผมพูดกับคุณดีๆทำไมไม่พูดกับผมล่ะ
ก็ฉันไม่รู้จักคุณนี่
เรามาทำความรู้จักกันมากกว่านี้ดีไหม
มึงรีบเอาลูกพี่มึงไปเลย
คืนนี้เจอกัน
ได้
แดกข้าวหม้อเดียวกันแท้ๆแต่เสือกกัดกันเหมือนหมา
ฉันจะยืนยันคำพูดเดิมนะ เธอเลิกอาชีพนี้ซะเถอะ
ในเมื่อมึงกล้าขอ กูก็กล้าให้แต่มีข้อแม้อยู่อย่าง มึงจะต้องทำงานให้กูชิ้นหนึ่ง
วันนี้เธออาจจะรอดถึงเธอไม่ถูกจับติดคุก เธอก็อาจจะถูกคู่อริของเธอฆ่าตายก็ได้
คุณไม่ได้เกิดเป็นผมนี่
คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกทางที่จะเดินได้นะทิน
กูสร้างมึงได้ กูก็ลบมึงได้เหมือนกัน
จับมือกันมาการเวลาค้นหาแสงสว่าง ไม่เคยมีหวังยังอยู่บนทางที่มืดมนอย่างนี้ แต่เราผูกพันเรามีความฝันเคียงกันร่วมฟันฝ่า จะเลวจะร้ายจะหนักจะหนาพวกเราสู้เสมอ อาจจะไม่ดีไม่มีใครต้องการ อยู่กับชีวิตโหดร้ายเหลือเกิน เป็นเด็กเสเพลที่ใครเห็นคงเมิน โอกาสไม่มีให้เรา แค่อีกสักครั้ง ถ้ามีอีกสักครั้ง ถ้ามีโอกาสอยากย้อนเวลาอยากกลับไปจุดเดิม แค่เพียงสักครั้ง จะแต่งชีวิตเพิ่มเติมเป็นคนที่ดีไม่ยอมเป็นเด็กเสเพล